ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด 7.9 หน้า 58 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาพื้นที่ ข้อที่ 3 ค่ะ เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ที่ประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวทั้งหมด 5 รูปนะคะ รูปนี้นะคะ รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 รูปที่ 5 ดังนั้นถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปที่กำหนดให้นะคะ เราก็จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว1รูป แล้วคูณด้วย 5 โดยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ หาจากเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ โดยความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ เส้นนี้ยาวเท่ากับ 28 บวก 72 ได้เท่ากับ 100 เซนติเมตร และเส้นนี้นะคะ เราก็จะหาจากความยาวของ2ด้านนี้รวมกัน ซึ่งก็คือ 30 เซนติเมตรนะคะ 30 บวก 30 ได้เท่ากับ 60 เซนติเมตร มาดูวิธีทำนะคะ รูปที่กำหนด แบ่งออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่มีขนาดเท่ากัน 5 รูป ซึ่งแต่ละรูป มีเส้นทแยงมุม เส้นหนึ่งยาว 28 บวก 72 ได้เท่ากับ 100 เซนติเมตร และอีกเส้นหนึ่งยาว 30 บวก 30 เท่ากับ 60 เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราทราบว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณ ของความยาวของเส้นทแยงมุม ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว1รูป มีพื้นที่ เศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ เส้นแรกยาว 100 เซนติเมตร อีกเส้นหนึ่งยาว 60 เซนติเมตร นำมาคูณกันนะคะ 2 กับ 60 ตัดทอนได้นะคะ 2 1 2 2 3 6 2 0 0 ก็จะเหลือ 100 คูณ 30 100 คูณ 30 ได้เท่ากับ 3,000 ตารางเซนติเมตร แต่ว่าในข้อนี้นะคะ ประกอบด้วยรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวทั้งหมด 5 รูปนะคะ จะได้ว่า รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว 5 รูป มีพื้นที่ 5 คูณด้วย 3,000 ได้เท่ากับ 15,000 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปที่กำหนด มีพื้นที่ 15,000 ตารางเซนติเมตร คำตอบนะคะ 15,000 ตารางเซนติเมตร